เอาหญ้าออกแล้วก็สะอาดดีนะคะทุกคนนี่ โอ้ย เดี๋ยว ครั้งต่อไปเราว่าเราจะใช้เป็น ผ้าคลุมวัชพืชมั่งดีกว่านะคะ จะได้สะอาดในร่องสวน แต่ตรงนี้ก็สะอาดนะคะ เราถอนแค่เป็นบางส่วนที่เป็นส่วนเกินออกมาเท่านั้นเอง เป็นบางส่วนเองนะคะ แต่ทางเราแคบไปหน่อยเพราะว่าเราแอบประหยัดอิฐบล็อกนะคะทุกคน พอมารู้อีกทีนี่ประหยัดไปมันก็ไม่มีที่เดินเนาะนี่ค่ะ แต่เนี่ยเราได้สวนที่เป็นแบบนี้ วันนี้ดึงหญ้าถางหญ้าออกจากสวนนะคะ ทำอยู่ก็ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน กำลังทำ ตรงนี้ก็กำลังจะทำเป็น ค้างให้กับมะเขือเทศนะคะทุกคนนี่ ทำมะเขือเทศน้อยเอาดินมากองไว้แล้วก็ เดี๋ยวจะขึ้นค้างให้น้องนะ นี่เลยค่ะ ด้านนี้คือทำไปแล้ว ถอนหญ้าแล้ว ต้นก็โอเคแข็งแรงดีนะคะ ไม่มีต้นไหนตายเลย นี่เลยค่ะ ผักสลัดก็เอามาปลูกแซมไว้กันกับนี่เลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่ดีนะ ตากแดด 100% เลยค่ะ ผักสลัดของเรา มากินข้าวเร็ว ลูกกบเล็กๆ ลดการกัดกันของเขานะคะทุกคน สามารถหว่านให้บนนี้ได้นะเขาเก็บกินทั้งวันค่ะ เพราะว่าเอาใส่ถาดแล้วบางตัวขึ้นไม่ถึงถาดนะคะ เขากัดกันตาย ที่บ้านเรา น้องก็กัดกันเยอะนะคะ พอทำแบบนี้ลดปัญหาเรื่องการกัดกันแล้วก็เขากินได้ทุกที่นะคะทุกคนน่ะ เขาอยู่ตรงไหนเขาก็กินได้ เดี๋ยวเขาเก็บกินทั้งวัน ก็จะอ้วนไวนะคะ หว่านได้ก็หว่านเลยค่ะ เมื่อก่อนเราให้อาหารบนถาดแล้วน้องก็กัดกัน กัดกันตายเยอะค่ะ พอใช้วิธีนี้คือแบบเราไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเขาไม่มีข้าวกินไม่มีอาหารกินนะคะ เขาก็กินของเขาก็จะอ้วนไว ว่าส่วนใหญ่จะได้กินแทบทุกตัว ต้องได้กินทุกตัวนะคะ ใส่ถาดไว้ด้วยแล้วก็หว่านกับพื้นไว้ด้วยนะคะ ลดปัญหาการกัดกันของลูกกบ ไก่ก็ร้องกัน ปวดท้องแต่เช้านะคะ สังเกตได้ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องล้างบ่อ <laughs> ก็เมื่อลูกกบขึ้นจากขอบบ่อไม่ได้นี่นะคะ ไหลลงนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นตะไคร่ก่อนนะคะ <laughs> ก็พยายามขึ้นอยู่นั่น <laughs> ขึ้นไม่ได้เพราะเป็นตะไคร่น้ำนะคะ ต้องล้างบ่อแล้วค่ะ เดี๋ยวกินอาหารลำบากเนาะ มาเร็วเร็วเร็วขึ้นมากินข้าวเร็ว มาเร็ว